ผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยตรวจสอบหน่อยทำไมล่าช้าโครงการรถไฟเชื่อม3สนามบินจะว่าไปกลุ่มนักลงทุนไทยที่มีกำลังพอจะออกไปเบ่งกล้ามบนเวทีโลกนอกจากเจ้าพ่อกระทิงแดงเจ้าสัวเฉลียวอยู่วิทยาและเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีแล้วในระยะหลังก็เห็นจะเป็นกลุ่มทุนพลังงานทั้งปตท. PTT กลุ่มบ้านปูและกัลฟ์เอนเนอร์จีที่ยังคงมีการลงทุนในต่างประเทศอยู่เป็นเนืองๆส่วนบริษัทภิบาลในรายที่รัฐบาลในอดีตคอยประคบประหงมแทบจะอุ้มสมกันอย่างออกหน้าออกตาอยากจะควบรวมกิจการค้าปลีกค้าส่งเพื่อจะได้พังงาดเป็นบริษัทบิ๊กบึ้มในระดับภูมิภาคหรือควบรวมกิจการสื่อสารเพื่อจะได้ออกไปพังงาดเป็นบริษัทสื่อสารระดับโลกระดับภูมิภาคอะไรนั้นฝากท่านผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยลองสอบถามหน่วยงานอย่างสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าหรือกขค.และคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ที่อนุมัติอุ้มสมกันไปก่อนหน้าอย่างน่าทุเรศทุรังนั้นเขาทำอะไรให้เห็นเป็นรูปธรรมบ้างหรือยังจากค้าปลีกค้าส่งถึงทุนสื่อสารพลังงานแกะรอยธุรกิจไทยรุดปักหมุดในต่างแดนขานรับวิชั่นนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าที่เห็นและเป็นไปก็มีแต่ทุนพลังงาน PTT ก๊าซบ้านปูที่ออกไปแข่งตลาดโลกด้วยลำแข้งแต่รายที่หน่วยงานรัฐอุ้มสมเลี่ยงกฎหมายให้สารพัดเพื่อให้ควบรวมกิจการทั้งค้าปลีกค้าส่งและสื่อสารที่อ้างจะได้พังงาดเป็นบิ๊กบึ้มในเอเชียนั้นมีรายไหนออกไปปักหมุดเป็นรูปธรรมบ้าง ควันหลงจากการโชว์วิสัยทัศน์ของนายทักษิณชินวัตรนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าบนเวที Vision for Thailand 2024 ที่เครือเนชั่นกรุ๊ปจัดขึ้นวันก่อนที่ยังคงเป็นประเด็นวิพากษ์กันอย่างกว้างขวางโดยหนึ่งในปัญหาเศรษฐกิจที่อดีตนายกทักษิณกล่าวถึงนอกจากกับดักหนี้ครัวเรือนที่สูงกว่า 90% ในเวลานี้แล้วยังมีเรื่องธุรกิจไทยที่อดีตนายกเห็นว่าวันนี้ยังเอาแต่ตั้งรับมุ่งทำมาหากินในประเทศและมุ่งเน้นการเชื้อเชิญนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนหรือตักตวงเสียมากกว่าตนเองอยากเห็นนักลงทุนไทยออกไปสู้ในเวทีโลกบ้างโดยรัฐบาลต้องช่วยสนับสนุนจะว่าไปกลุ่มนักลงทุนไทยที่มีกำลังพอจะออกไปเบ่งกล้ามบนเวทีโลกนอกจากเจ้าพ่อกระทิงแดงเจ้าสัวเฉลียวอยู่วิทยาและเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีแล้วในระยะหลังก็เห็นจะเป็นกลุ่มทุนพลังงานทั้งปตท. PTT กลุ่มบ้านปูและกัลฟ์เอนเนอร์จีที่ยังคงมีการลงทุนในต่างประเทศอยู่เป็นเนืองๆโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจพลังงานที่ออกไปลุยไฟในเวทีโลกในช่วงที่ผ่านมาโดยที่ภาครัฐแทบจะไม่เคยอุ้มสมให้การสนับสนุนอะไรนั้นอย่างกลุ่มบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชนหรือ BPP ที่ออกไปลงทุนด้านกิจการโรงไฟฟ้าและเหมืองถ่านหินทั่วโลกมาแล้ว ทั้งในสหรัฐจีนอินโดนีเซียและออสเตรเลีย ล่าสุดยังออกมาตีปี๊บผลดำเนินงานครึ่งแรกของปีนี้ที่มีกำไรอู้ฟู่กว่า 1,600 ล้าน จากโรงไฟฟ้าแฝด Temple 1 Temple 2 ในสหรัฐ รวมทั้งโรงไฟฟ้า HPC ในสปป.ลาว กับการขยายลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ Ponder Solar ในมลรัฐเท็กซัสอีกด้วย กลุ่มพลังงานไทยอีกรายที่ออกไปลุยไฟลงทุนในต่างประเทศมาอย่างโชกโชน ก็คือ Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือ Gulf ที่ผู้บริหารกลางสารัฐรัตนาวดี ที่ไปโผล่อยู่ข้างกายนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่เนืองๆนั่นแหละ ที่นอกจากจะประกาศเดินหน้าควบรวมกิจการ InTouch ให้ฮือฮากันไปล่าสุดแล้ว ในแง่ของการลงทุนต่างประเทศด้านพลังงานของ Gulf ก็ไม่ธรรมดา ลุยไฟลงทุนต่างประเทศมาหมดแล้วทั้งในเวียดนามโอมานเยอรมนีสหรัฐและอังกฤษ รวมทั้งในสปป.ลาวเพื่อนบ้าน ล่าสุดตัวผู้บริหารกัลฟ์ยังประกาศจะรุกลงทุนเพิ่มเติมในตะวันออกกลางอีกด้วยสำหรับกลุ่มปตท. PTT นั้นน่าจะถือเป็นที่สุดของธุรกิจพลังงานที่ออกไปลงทุนในต่างประเทศ เป็นหน้าเป็นตาของรัฐบาล โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการลงทุนขุดเจาะสำรวจแหล่งพลังงานค้าน้ำมันดิบและคอนเดนเซตก๊าซธรรมชาติ ยกเว้นกิจการปาล์มน้ำมันในอินโดนีเซีย 20,000 ล้านที่ลงทุนแล้วศูนย์ โดยปตท.และบริษัทลูกมีการลงทุนในต่างประเทศและมีเครือข่ายพันธมิตรอยู่ทั่วโลกนับไม่ถ้วน ส่วนบริษัทพี่บานในรายที่รัฐบาลในอดีตคอยประคบประงมแทบจะอุ้มสมกันอย่างออกหน้าออกตา อยากจะควบรวมกิจการค้าปลีกค้าส่งเพื่อจะได้พังงาดเป็นบริษัทบิ๊กเบิ้มในระดับภูมิภาค หรือควบรวมกิจการสื่อสารเพื่อจะได้ออกไปพังงาดเป็นบริษัทสื่อสารระดับโลกระดับภูมิภาคอะไรนั้น ฝากท่านผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยลองสอบถามหน่วยงานอย่างสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าหรือกขค.และคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ที่อนุมัติอุ้มสมกันไปก่อนหน้าอย่างทุเรศทุรังนั้นเขาทำอะไรให้เห็นเป็นรูปธรรมบ้างหรือยังที่เห็นและเป็นไปกลับเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำที่บริษัทพี่บานรายนี้ออกมาปัสสาวะยืนยันนั่งยันและตะบันหมากยันว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้มันว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลจากประเทศกานาในทวีปแอฟริกาเข้ามาไทยได้อย่างไรส่วนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาวงเงินลงทุนกว่า 224,000 ล้านที่รัฐให้สัมปทานออกไปตั้งแต่ปี 2562 ตีค้องร้องเปล่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้กระหึ่มเมืองอะไรนั้นผ่านมาวันนี้กว่า5ปีเข้าไปแล้วตอกเสาเข็มไปสักต้นหรือยังวานท่านนายกแพ้ทองทานชินวัตรและท่านผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยตรวจสอบต้นสายปลายเหตุหน่อยเป็นไรทำไมถึงไม่ขยับไปไหนเสียทีที่กับโครงการในลักษณะเดียวกันคือทางรถไฟยกระดับโฮปเวลที่แม้จะก่อสร้างล่าช้าแต่ก็ก่อสร้างจ่ายค่าสัมปทาน5ปีคืบหน้าแค่ 15-20% รัฐบาลและกระทรวงคมนาคมทำอย่างไรรู้ไหม ส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาสัมปทานเขาทันทีครับพณท่าน สืบจากข่าวรายงาน